รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผงซักฟอกออล กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราบัดดี้ดีนสลิมสเลน หาล้านบ้านกับมนรักสองฝั่งคลองในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แอนด์ บุ๊กสมาย และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ส่ง เอส เอ็ม เอส เลขหน้าบัตรต่างๆของธนาคารกรุงไทยเพื่อลุ้นสร้อยคอทองคำทุกเดือนสนใจโทร หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เจ้าของร้านอยู่ไหนคะ ตาเอ๋ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันทีเอาฉันขึ้นมาที ช่วยฉันด้วย
หน้าตาก็ดี ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ ใครนะช่างเอามาทิ้งถังขยะได้ อย่างเงี้ย ต้องพาไปรีไซเคิล
ช่วยด้วย ฉันไม่ใช่ขยะ เอาฉันออกไปที ฉันไม่ใช่ขยะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาริสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ห้า ยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวบำรุงโลหิต มหัศจรรย์มัสคาร่าระบบสั่นจากอารอน
กบมา ทำไมห้องพี่กบยุงเยอะเงี้ยคะ
อ๋อ ยุงที่เนี่ยมันจะกัดเฉพาะคนที่เนื้อหอมๆเท่านั้นเอง
หรอถ้างั้นฟางคงจะเนื้อหอมจริงๆอะแหละ
อืม
หอมจริงด้วย
ใช่ไหมไม่น่าเชื่อเลยว่าคืนนี้มันจะเป็นคืนแบบ Wonderful Tonight
อะไรนะพี่กบบอกอะไรใครจะไซส์หรอ
ไม่เป็นไรจ้าอย่าไปคิดอย่างนั้น Wonderful Tonight นี่หมายถึงว่าเป็นคืนที่มหัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตพี่กบมาก
นี่พี่กบหาฟางอยากจะบอกอะไรพี่กบสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืมทำไมจ๊ะ
พี่กบเชื่อไหม
เชื่อ
ยัง
ก็พี่รักฟางอ่ะพี่ก็ต้องเชื่อฟางสิจ๊ะ
ฟางจะบอกว่าในชีวิตของฟางเนี่ยนะคะอกหักกับผู้ชายหน้าแปลกมาก็เยอะแต่ครั้งเนี้ยฟางคงจะสมหวังกับผู้ชายแปลกหน้าบ้างแล้วล่ะ
อืม
ขอมือหน่อยได้ไหมอ่ะ
มือใช่ไหมเอาไปสิ
จ้ะ อืมเอามือสิไม่ใช่ขาหลัง
ตลกตลกตลกนี่ละมือ
อ่ะไหนไหนไหน เล่นกันนะ
อืม
จำจีม้าเขือเผากระเทาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังมะเขือเปราะจ้า อย่าพูดคำว่าเผาสิจ้ามันแสลงใจพี่กบมา
พี่กบขา เปิดไฟกันดีกว่าไหมคะฟางรู้สึกว่าเวลาอยู่มืดๆอ่ะฟางกลัว แล้วถ้าฟางอยู่มืดคนเดียวไม่เท่าไหร่อ่ะอยู่มืดๆกับพี่กบอ่ะเหมือนอยู่ในป่าช้า
อื ม อืมห้องพี่มันก็แบบนี้แหละ ฟางจ๋า
จ๋า
ปิดไฟนะพี่ว่าดีแล้วอยู่กันแบบมืดๆเราอยู่กันสองคนแล้วจะทำอะไรกันจะมีอะไรเจาะแจ๊ะจู้จี้อะไรกันเนี่ยมันก็ไม่มีใครเห็นไง
โอ๊ย
นะนะ
ไม่เอาเปิดไฟหน่อยดีกว่านะคะ
โอ้ย โอ้ ย
นี่
ตัวไรอะตัวไรอะ
พี่กบ
เป็นไรฟาง
เมื่อกี้ฟางตกใจอะฟางร้องคนเดียวไม่เท่าไหร่ฟางรู้สึกว่าต้องมีใครมาแอบดูเราแน่ๆเลยพี่กบออกไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีหรอกฟาง ได้ไง เสียงหมาไงฟาง เสียงหมา
ไม่ใช่หรอกฟางว่าไม่ใช่หมาหรอกค่ะพี่กบขาเมื่อกี้นะที่ฟางมองไปนะเห็นหัวคนแบบลางๆฟางว่าต้องเป็นใครแน่ๆเลยอ่ะ
เสียง หมานะเดี๋ยวพี่ไปดูสิ
เฮ้ย นี่ ติดอ่างยังจะเห่าอีกเหรอเอาหมาฝรั่ง
เออหมาฝรั่งได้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 เห่ายังไง
อ่ะ หมาฝรั่งเห่ามันต้องมี accent ห้อง ห้อง
หมาอีสานเห่าไง
ไม้สัน ห้องห้วยโอ้
หมาทางเหนือ
หงเจ้า
ไอ้นั่นไงหมาจริงๆเนี่ยชัวร์เลยไม่ได้มาตัวเดียวนะมาเป็นฝูงเลย นี่นี่ใจเลยนะเรื่องของหมาเราคนไม่เกี่ยวถูกแล้ว
อะไรเนี่ย
ถูกแล้วไง
เออแต่ว่าไม่เอาอะฟังรำคาญนะคะนี่แค่หมาเห่ายังไม่เท่าไหร่นะถ้ามันโผล่หัวมาแล้วเจอพี่มันหอนเลยนะเอ้า
เอาแล้วมันจะหอนทำไมอ่ะ
มันนึกว่าเห็นผีดิ
อย่าตลกสิจะน้องฟาง
พี่กบไปดูแล้วก็ไล่มันไป
มุกหมามันจะได้เรื่องเหรอวะ
นี่
เหรอมุกหมาเนี่ยมันเดี๋ยวเสียหมานะเว้ย
งั้นเอาเสียมา
เปลี่ยนเปลี่ยน
งั้นเปลี่ยนเป็นมุกแมว
เออ
อ้าว
ผู้
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เมียว
ตัวผู้
อ้าว เมียว หมาไปทางไหนเนี่ยไม่รู้ใครปล่อยแมวมาค่ะไปดูเร็วเดี๋ยวหมากินแมว
กินแมว
ไปดูเร็ว
ไปกัดกันที่อื่นคนจะจูจีกัน ถ้าไม่ไปนะจะกินตับทุกตัวเลย
พี่กบรู้อะไรไหมคะ
เรื่องอะไรจะฟัง
ฟางหลงรักพี่กบตั้งแต่แรกเห็นแล้วแหละ
อืมมันก็เป็นความรู้สึกเดียวกันละจ้าพอพี่เห็นฟางปุ๊บได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ
คุณคิดวุ่นวายไม่ใครสับสน <laughs> ชอบพี่แจ้เหมือนกันเหรอคะ
วายไม่ชายสับสน ใช่จ้า
อ๋อฟางก็ชอบเหมือนกันแหละ แต่ว่า
มามาพี่หอมทีนะ
โอ๊ ย ไม่ได้
ทำไมรักกันทำไมหอมไม่ได้ล่ะ
จะหอมเลยได้ไงล่ะเดี๋ยวผิดผีนะ
จะไปผิด ไม่ใช่เลยยังไงก็ไม่ผิดผีเนี่ยถูกผีเลย
อย่าจับจ้วงสิเราจะหอมแก้มกันมันก็ต้องมีพิธีอย่างน้อยอ่ะเราก็ต้องแต่งงานกันก่อน
อุ้ย แต่งงานเลยเหรอฟาง
อืม
แล้วฟางจะไม่อายคนชาวบ้านเขาเหรอที่เขาจะนินทาว่าฟางมีสามีแก่ๆแบบพี่อะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่กบคือฟางชอบคนแก่อะแล้วอีกอย่างนะดูอย่างพี่กบเนี่ย โตขึ้นหล่อนะเนี่ย
โต รู้ได้ไงว่าพี่ยังไม่โต
น่ะฟันยังขึ้นไม่เต็มปากเลย
ฟางจ๋าแต่งงานก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้
จ๋า
เราไปดูฤกษ์แต่งงานกันเลย
ก็ได้พรุ่งนี้ไปดูฤกษ์แต่งงานเลยก็ได้แต่ว่าพี่กบต้องสัญญากับฟางนะ
ว่า
ถ้าแต่งงานกันแล้วอะพี่กบห้ามหนีกลับดาวตัวเองนะ
ดาวตัว อี ที พี่ไม่ใช่ อี ที จ้า
ล้อเล่น ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วว่าคือฟางอยากไปอยู่ปารีสนะจ๊ะ
โอ้ปารีสที่อยู่ใกล้ๆปลาจีนใช่ไหม่
ใช
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาปูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ เวสเทิร์นยูเนียนบริการโอนเงินทั่วโลกรวดเร็วเชื่อถือได้ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ไปได้ฝรั่งเศสพาฟางไปได้แต่มีปัญหา
อะไรอ่ะมีปัญหาก็ทายมา
อารมณ์ดีก่อนนอนนะ
อารมณ์ดี
ปัญหานี่มันก็คือพี่ไม่มีค่าเครื่องบินน่ะ
อ้าวค่าเครื่องบินพี่กบไม่ต้องเป็นห่วงพี่กบก็เสียบกระด้งแล้วบินไปเสีย
อ้าวเสียบกระด้งบินไปฟางเกาะหลังแน่นๆนะเดี๋ยวจะตก
จ้า
ฮะ
เมื่อกี้ฟางบอกเรื่องกระด้งมาฟางล้อเล่นถ้าพี่กบมีปัญหาเรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะฟางมีทางออก
ไปออกทางเข้า
เอ๊ะ ขยันเล่นมุกอ่ะ
อะไร
เข้าเรื่องสิเดี๋ยวมาซับหน้าเลย ก็คือ พี่กบอ่ะมีที่ดินเยอะไม่ใช่เหรอ
ที่เยอะในชุมชนเนี่ย
เออก็พี่เป็นถึงหัวหน้าชุมชนในสารขันเนี่ยพี่มีที่ดินตั้งเยอะพี่ก็ขายสิถ้าขายนะอุ้ยเชื่อฟังนะเชื่อฟังพี่นะจะได้เงินไปสิบสิบล้านเลยทีนี้ก็สบาย
ขายที่ดินที่ชุมชนสารขัน
จ้าจ้า
เฮ้ยไม่ได้นะฟังมันเป็นที่ของบรรพบุรุษ
โถพี่แก่ขนาดนี้นะปู่ย่าตายายตายหมดแล้ว พี่ขายไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกขายเถอะ
อืมแต่มันที่ดินเนี่ยมันอยู่ในที่มันเป็นชุมชนที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยพี่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานที่ทำมาหากินนะฟัง
แหม พี่กบหาลูกหลานเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปปั๊มเอาที่ปารีสไง ไปอยู่ที่นู่นนะถ้าเกิดว่าพี่กบ ขายที่แล้วพาฟางมาอยู่เนี่ยนะฟางจะ ทำอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่ให้พี่กบดูทุกวันเลย
ทำเซ็กซี่เซ็กซี่แบบไหนจะฟัง
แต่แต่แต่ แต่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  แต่แต่แต่
โอ้ พี่จะทนไม่ไหวแล้วจะทนไม่ไหวก็อย่ายั่วพี่อย่ายั่วพี่
ยั่วอารมณ์
ยั่วโมโห ถ้าแบบนี้นะ พี่ตกลงพี่ยอม
ที่เขาขายที่อย่างนี้แล้วเราจะทำไงในเมื่อเราเช่าที่เขาปลูกบ้านอยู่อะแล้วเขาขายเราจะไปอยู่ที่ไหนเรา
พอผู้หญิงจริงๆเลยเนี่ย
เรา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 ก็ตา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 มไปอยู่กับแก ที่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 ฝรั่งเศสเลย
โอ้ไปปารีสเหรอที่จะบ้าหรือเปล่าเขาจะมาออกค่าตั๋วเครื่องบินให้เราไงเหรอ
จะจะใช่
มาเป็นของพี่มา
อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิพี่กบคนเราเนี่ยนะคะจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแบบว่าเอกสารหลักฐาน อ่าพี่กบเซ็นพินัยกรรมให้ฟังเลยได้ไหมอ่ะ
พี่ในกรรมนี่ฉันยังไม่ตายนะจ๊ะบ้า
เอ่อ ไม่ไม่ต้องถึงพินัยกรรมก็ได้
แบบไหน
เซ็นมอบโฉนดที่ดินให้ฟังไว้ก่อนได้ไหมจะได้เชื่อใจไง
อ๋อเซ็นไว้เป็นหลักสี่
หลักฐาน ไปทำไมหลักสี่รถติด
นี่ที่จะมาอะไรเนี่ยพี่ไม่มีกระดาษปากกาจะฟังที่รักฟังจริงๆนะ
หยุดก่อนหยุดก่อนค่ะไม่ต้องห่วง
ทำไม
ฟัง เตรียมไว้แล้วค่ะ กระดาษปากกาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเหลือเซ็นอย่างเดียว
เซ็นอย่างเดียวเหรอพี่รักมากนะ
รู้แล้วก็เซ็นก่อนสิ เซ็นก่อนว้าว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  ขอบคุณค่ะ เซ็นเรียบร้อย
เซ็นเรียบร้อยแล้วฟังจ๋านะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพี่ก็เซ็นให้ฟังไปแล้วตอนนี้ฟังก็มาเป็นของพี่นะ
อ่ะ อ่ะ ว้าย ตายแล้วเพิ่งนึกได้
อะไร พี่ใจจะขาดอยู่แล้ว
เป็น เป็นช่วงนั้นพอดีเลยที่ผู้หญิงเขาเป็นกันนะน้องเป็นประจำปี
ประจำปี เป็นประจำปีอุ้ยดอกสวยหอมน่ารักเนาะ
ไม่ใช่ดอกจำปีคือน้องน้องฟางเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ
เป็นวันนั้นของเดือนเป็นเป็นวันอะไรอ่ะ
ก็เลยแบบ ที่ผู้หญิงเขาเป็นกันนะ
ผู้หญิงก็เป็น
ก็ว่าปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ถ้างั้นเขาติดไปก่อนนะ
ก่อนนี่ฟังรักพี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
รักจริงๆรักที่สุดเลยจูบูจูบู ใจแวบเลยก็คือติดไว้ก่อนนะนะพี่กบ
ติดนี่นี่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองมาติดนี่ความรักนะฟัง
นะ ก็ใช่ไงวันนี้ไม่ได้เนี่ยวันอื่นก็ต้องได้ ฟังสัญญากับพี่กบเลยนะคะ
ว่า
ถ้าหลังจากวันนี้ฟางหายเมื่อไหร่เจอที่ไหนได้ที่นั่น
เจอที่บ้าน
ได้ที่บ้าน
เจอที่โรงแรม
ได้ที่โรงแรม
เจอที่ตลาด
กลางตลาดเลยพี่
ฮะ ที่รักฟังนะ
นะนะรู้แล้วพี่กบกลับก่อนนะแล้วเดี๋ยวว่าค่อยมาวันหลังเนาะ
สัญญานะ
สัญญา ไปเถอะ
โอ้ยเฮ้ย นี่
ทำไมอ่ะ
ว่ามันพิกลพิกลไหม
ข้าก็ว่าจริงอย่างไอ้เต่าว่าเว้ยเฮ้ยสาวสวยอ้อๆอย่างคุณฟางอ่ะมาแต่งงานกับลุงกบ
เออ
ข้าว่าจะต้องมีรับลมคมในแน่เว้ย
นั่นน่ะเด้
มันยังไงเฮ้ย เราหลบกันดีกว่าไหม
ฮะทำไมหลบทำไม
ทำไม
เฮ้ยแต่ฉันคิดว่าเราหลบกันดีกว่า
ทำไมต้องหลบเรา
เธอหน้าเราจะได้ปลอดภัยหลบนะ
ทำไมทำไมไม่ปลอดภัยเพราะอะไร
จะหลบทำไมไม่ปลอดภัยเพราะอะไร
มีคนมา
เอาก็บอกที่ว่ามีคนมา
เฮ้ย โทรศัพท์เข้า ฮัลโหล Daddy โอเคค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ บอกมามีด้วยนะว่า love you โอเคค่ะ บ๊ายบาย คุณอิสเบลล่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็เรียบร้อยโรงเรียนฟางทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้นะคะคุณลุงกบเนี่ยเซ็นมอบโฉนดที่ดินให้ฟางเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหทำงานดีมากนะจ๊ะเออก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเอออาเฮียอ้วนกับอาเฮียฮุยเนี่ยนะเขาก็ทะเลาะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
ที่ดินทั้งหมดจะต้องตกเป็นของอิสเบลล่า
ว้ายเดี๋ยวก่อนนะคะ ฟางนี่รู้สึกเหมือนจิตใต้สำนึกที่ดีมันมันบอกฟางอะค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย นี่คุณอิสบ้ายืนหรือยังคะเนี่ย
ยืนแล้ว
อ๋อ สิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ยนะคะให้ชาวชุมชนสารขันเขาตีกันเนี่ย ฟางว่ามันมันบาปแล้วก็ผิดศีลยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้ยผิดศีลข้อไหนไม่ทราบจ๊ะ
ผิดศีลธรรมนะคะแล้วก็ผิดทุกข้อเลยอะค่ะโดยเฉพาะกับคุณลุงกบเนี่ยน่าสงสารนะคะแกเซ็นมอบโฉนดที่ดินให้ฟางหมดเลยแล้วแกแก่แล้วด้วยถ้าแกรู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยแกช็อกตายแกตายซับตายซากเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถึงคราวแกตายจริงๆนี่นะเราก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เรากันแค่นั้นก็จบแล้ว
โอ้โห
แผนดีจริง
คิดได้นะเด็กเลว
ว่าใครจะฟัง
ก็ว่าไปส่งๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อโอเคงั้นยังไงเนี่ยขอดูโฉนดหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
เอามาให้ดูเร็ว
สรุปว่าคิดจะทำอย่างนี้ดีแล้วนะคะ
ๆถูกต้อง
อืม
โอ้โห
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
อ้าวเหรอ อืม
อืม
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
นี่ค่ะลายเซ็น
ดีมากเลยนะอุ๊ยทำงานดีขนาดนี้เดี๋ยวอิสเบลล่าเพิ่มเงินให้ฟังดีกว่าเงินเดือนน่ะ
จ้า โอ้ยอยากได้คำนี้มานานมากแล้วค่ะคือจะบอกกับคุณอิสเบลล่าเหมือนกันนะนะคะว่าทำงานมาเงินเดือน แปดพัน บาทต่อเดือน คือแล้วทำทุกอย่างเลยมันไม่ค่อยคุ้มอะค่ะโดยเฉพาะการมาทำงานเนี้ยมันเปลืองเนื้อเปลืองตัวค่ะไม่รู้จะโดนจกไส้จกตับเมื่อไหร่
อิสเบลล่าก็เข้าใจได้เดือนละ แปดพัน ใช่ไหมก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้นะอิสเบลล่าเนี่ยจะเพิ่มให้เป็น
ค่ะ
แปดพันยี่สิบ บาท
ตายแล้วขอบคุณค่ะ แปดพันยี่สิบ บาทชาตินี้จะใช้หมดไหมเนี่ย
ค่อยๆใช้สิจ้าเดี๋ยวก็หมด
ราคา ว้าย ประชดค่ะประชดโอ้เพิ่มทีเพิ่มตั้งยี่สิบ
โอ้โอ้เอาหน่าเอาหน่าว่าแต่เดี๋ยวถือสิ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ออฟฟิศดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีใครเขาได้ยินไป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  ไม่ต้องใช้แล้วไปดีกว่าไปค่ะ